อาหารเป็ดของเราพร้อมแล้วจ้ะ ถึงจะสายหน่อย เตรียมสูตรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไว้เย็นนะคะ หอยตรงนี้ อันนี้ไว้เย็น นี่อาหารเป็ดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าเขาจะชอบกันขนาดไหน มามามาเด็กๆมา มาข้างนอกเลย เด็กๆมาข้างนอกแล้วแม่จะได้เก็บ เก็บคอกมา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  หิวใช่ไหมมามามาเร็ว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 ออกมาออกมาออกมา ออกมาเดี๋ยวให้เราหลบให้เราไปก่อนเดี๋ยวตัวเองจะกลัว อ่ะมามามาออกมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  ออกไปกันเร็ว ออกไปนะเดี๋ยว พวกที่กินก่อนสโลหมดก่อนนะ เร็วดิ ไปเร็ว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  แซ่บไหมแซ่บไหม โอ้โหอร่อยกันยาวเลย หิวจัด ไม่พูดไม่จากันเลยครับ น้ำอยู่ทางนี้ โอ้โห มันคืออร่อยมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยไม่มีใครนั่นอะไรโอ้ตัวนั้นได้ปลาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนล่ะได้ปลาไปแล้วอ่ะ เอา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  เอาเอาไปเลย อ้าว อ๋อตัวนี้ก็ได้กินปลาโอ้โหชอบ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  ชอบใหญ่ชอบใหญ่ชอบใหญ่มาเอาอีกแล้วเร็วนะเร็วนะ เร็วนะ เร็ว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 กินกันแข่งกันเอา คืออร่อยมากเลยค่ะ เอาติดคอติดคอ ติดคอ ติดคอมากินน้ำเราเตรียมน้ำให้แล้ว เตรียมน้ำให้แล้วนะโอ้ยตายห่าแล้วน้ำเราล้น ไม่ต้องตกใจ โอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกเลิกตกใจสักทีเนี่ยเลิกกลัวสักทีเนี่ย เราออกสวย <laughs> เอาติดคอเอาเอาเอาเข้าไป กินกันเข้าไป จับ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  กินซะนะกินให้อิ่มแล้วก็ไข่ให้เรา เดี๋ยวเราอาบน้ำให้นะ เดี๋ยวเราอาบน้ำให้ กินให้อิ่มเลยจ้า อร่อยกันไหมคะ อร่อยมากใช่ไหมล่ะฝีมือการปรุงอาหารของเรา แซ่บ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  แซ่บใหญ่เลย แซ่บใหญ่เลยจ้า อือหือ นี่ค่ะ ถ้ากินอาหารแซ่บๆก็จะได้ไข่เป็ดประมาณนี้ ฟองโตโตเบิ่มเบิ่มประมาณนี้จ้า ใหญ่ไหมคะ ฟองโตโตจ้า วันนี้ได้แค่หกฟองนะคะ